อ้าว เฮ้ย เด็กผี ทำไมทีมงานหลังบ้านชุดใหม่ของแมนยูถึงทำตัวแบบนี้ล่ะ อยู่ๆก็เดินออกจากดีลมานูเอลอูการ์เต้ไปซะอย่างนั้น ทิ้งเปแอสเชไว้กลางทางซะแล้ว ส่วนสนามโอลด์แทฟฟอร์ดที่กำลังจะสร้างใหม่ อาจจะมีชื่อแบบนี้ รายละเอียดจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปติดตามกันต่อในคลิป แต่ว่าตอนนี้ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดหัวใจ และกดเป็นคลิปโปรดให้พี่อ้น แฟนผีไร้ขนก่อนนะครับ สงสัยว่าหลายๆสโมสรคงจะลืมไปแล้วมั้ง ว่าแมนยูเนี่ยได้เปลี่ยนทีมงานหลังบ้านชุดใหม่เรียบร้อย ก็เลยยังคงใช้วิธีเก่าๆในการเจรจาต่อรอง เพื่อขายนักเตะให้กะตั้งราคาฟันกำไรกันช่ำและคิดว่ายังไงทัพปีศาจแดงก็จะยอมจ่ายค่าตัวเหมือนที่ผ่านๆมานั่นแหละ แต่ขอโทษทีนะพี่ชาย เพราะตอนนี้ถ้าคุยกันไม่รู้เรื่องจนเปลืองเวลา แมนยูก็พร้อมเดินออกมาเพื่อหาเป้าหมายใหม่ทันที แบบไม่มีรีรออีกต่อไป ก็คงต้องย้ำคำเดิมว่าถ้าผู้บริหารทำแบบนี้เด็กผีไม่ชินจริงๆ ล่าสุดมีรายงานจากเดวิดออนสตีนนักข่าว tier หนึ่งของเดอะแอตแลนติกว่าแมนยูได้เดินออกจากดีลของมานูเอลอูการ์เต้เป็นที่เรียบร้อย และเตรียมเบนเข็มไปหาเป้าหมายมิดฟิลด์ตัวรับคนอื่นๆแทน เนื่องจากทัพปีศาจแดงไม่พร้อมจ่ายค่าตัว 51.4 ล้านปอนด์ตามที่ปารีสแซงต์แชร์กแมงตั้งเอาไว้ เป็นยังไง โคตรเท่เลย คุยแล้วต่อรองแล้วราคาไม่ได้ กูก็เดินออกแม่งเลย ซึ่งเดวิดออนสตีนได้ระบุว่าทางเดียวที่แมนยูจะกลับไปเจรจาดีลนี้ใหม่ ก็คือเปแอสเชต้องยอมลดราคาลงมาเท่านั้น เพราะนโยบายในตลาดซื้อขายนักเตะของทีมงานหลังบ้านชุดใหม่แมนยูคือการจ่ายค่าตัวในเงื่อนไขที่พวกเขามองว่าเหมาะสมเท่านั้น ถ้าเห็นว่ามันไม่โอเคก็จะเปลี่ยนเป้าหมายทันที และนอกจากนี้จะไม่มีการเจรจาใดๆที่ยืดเยื้อยาวนานจนถึงช่วงท้ายตลาดอีกต่อไปแล้ว นี่เป็นไงเด็กผีชินกันยังบอกเลยไม่ชินจริงๆ คุยแป๊บเดียวไม่รู้เรื่อง กูโดดออกแม่งเลย ไม่ให้ยืดเยื้ออีกแล้ว โอ้โห เด็กผี ต้องยอมรับแล้วละว่าทีมงานหลังบ้านชุดใหม่ของแมนยูเนี่ยแสบจริงๆเขี้ยวจริงๆ เจรจาต่อรองเก่งโคตรๆก่อนหน้านี้ก็ปฏิเสธที่จะจ่ายเงิน 70 ล้านปอนด์เพื่อขอซื้อจาราดแบนเวดล่าสุดปฏิเสธที่จะจ่ายเงิน 51.4 ล้านปอนด์เพื่อขอซื้อตัวมานูเอลอูกาเต้อีก ก่อนหน้านี้ก็เซ็นสัญญาโจชัวเซิร์กซีมาด้วยค่าตัว 34 ล้านปอนด์แถมผ่อนจ่าย 3 ปี แล้วยังไปเซ็นสัญญากับเลนี่โยโรด้วยค่าตัวเบื้องต้นแค่ 42 ล้านปอนด์เท่านั้นนะเผื่อจะมีคนมาทักท้วงบอกเฮ้ยพี่โทก็ไม่เก่งขนาดนั้นหรอกจ่ายเงินโยโรเกือบ70 ล้านยูโรโทษทีนะค่าตัวเบื้องต้นน่ะแค่ 42 ล้านปอนด์นอกนั้นน่ะมัน add-on ถ้าต้องจ่ายเยอะขนาดนั้นแสดงว่าโยโรเนี่ยเป็นตัวหลักแล้วก็พาทีมคว้าแชมป์ you know แล้วพอดีลของมานูเอลอูกาเต้มันล่มลงไปแล้วเนี่ยหลังจากนี้เด็กผีก็จะมีคำถามขึ้นมาว่า พี่อ้นครับ แล้วเราจะไปหาเป้าหมายมิดฟิลด์ตัวรับคนใหม่ที่ไหนดีครับพี่ บอกได้เลยนะเด็กผี จะไปหาทำไมให้มันเหนื่อยให้เสียเวลา คนใกล้ตัวแล้วก็มี ดูสิ ถ่ายรูปชุดใหม่กับสโมสรไปแล้ว รูปอยู่ในเว็บไซต์ของสโมสรแล้วเรียบร้อย ไม่ต้องถ่ายรูปเปิดตัวยังได้เลย นี่ลูกพี่ลูกน้องของพี่อ้น โซฟิยาน อัมราบัตค่าตัวไม่ถึง 20 ล้านปอนด์ถ้าคุยกับฟิออดีๆอ่ะ เพราะทางนู้นเขาอยากขาย นักเตะก็อยากย้ายเต็มที่อยู่แล้วนะ ติดต่อกันนิดหน่อย คุยกันแป๊บเดียว เซ็นแกลกจบ แค่นั้นเองไม่ต้องไปหา แล้วก็มาอัปเดตเรื่องการสร้างสนามใหม่สักหน่อยนะ ล่าสุดดอนแม็กควายหัวหน้าฝ่ายการตลาดจาก Snapdragon สปอนเซอร์คาดหน้าอกรายใหม่ของแมนยูเนี่ยได้ออกมายืนยันว่าพวกเขาสนใจเป็นผู้สนับสนุนในแผนการสร้างสนามใหม่ของทัพปีศาจแดง หลังเข้ามาเป็นสปอนเซอร์ให้ทีม 3 ปี บวกออปชั่นอีก 1 ปี ด้วยมูลค่าปีละ 60 ล้านปอนด์ Snapdragon เอาไงดีวะ ชื่อใหม่ไปเลย หรือบวกรวมกับโอลด์แทฟฟอร์ดดี โดยที่แนวทางในการหาทุนสร้างสนามใหม่ของ Ineos เนี่ยหนึ่งในนั้นก็คือการขายลิขสิทธิ์ชื่อสนาม ซึ่งหัวหน้าฝ่ายการตลาดจาก Snapdragon มองว่าพวกเขาไม่ได้ต้องการที่จะเปลี่ยนชื่อสนามทั้งหมด แต่ถ้าหากเติมชื่อแบรนด์เข้าไปอยู่ด้านหน้า หรือด้านหลังชื่อสนามก็อาจจะทำได้ ซึ่งดอนแม็กควายบอกว่ายังไงโอลด์แทฟฟอร์ดก็ยังต้องเป็นโอลด์แทฟฟอร์ดอยู่ แต่มันอาจจะต้องมีชื่อแบรนด์ติดอยู่ในนั้น เช่น Old Trafford Presented by Snapdragon หรือว่า Snapdragon at Old Trafford แบบนี้ก็โอเค แต่ถ้าจะให้ดีนะ อยากให้ชื่อ Snapdragon น่ะอยู่ด้านหลังมากกว่า เอา Old Trafford ขึ้นหน้า เด็กผีว่าโอเคไหม และนี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวล่าสุดของทัพปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดวันนี้นะ บอกได้เลยว่าโคตรเท่เลยผู้บริหาร อยู่ๆก็เดินออกจากดีลของมานูเอลอูกาเต้ไปเลย ก็ในเมื่อพูดคุยกันไม่ลงตัว เจรจาแล้วก็ไม่เอา ราคานี้ก็ไม่เอา เงื่อนไขนี้ก็ไม่เอา เพราะฉะนั้นกูไปดีกว่านะ ส่วนเรื่องสนามแมนยูก็รอกันต่อไปว่าจะได้เริ่มสร้างเมื่อไหร่ และสรุปสุดท้าย Snapdragon จะได้มาเป็นชื่อสนามต่อท้ายโอลด์แทฟฟอร์ดหรือเปล่า เด็กผีคิดเห็นยังไงกับข่าวในวันนี้ก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้ใต้คลิปเลยนะครับ ดูจบแล้วอย่าลืมฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดหัวใจ และกดเป็นคลิปโปรดให้พี่อ้นแฟนผีไร้ขนด้วยนะครับ